ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโบสถ์ ดามอนเน่เดอมารีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะว่า มี ลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไป ที่ในโบสถ์นะคะ
แล้วจะอยู่กลางเลยนะเนี่ย จะได้เห็นตรงกลาง
จากสวนดอกไม้นะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ในการเดินทางมาโบสถ์นี้นะคะ เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้โบสถ์มาถึงตอน 7:30 นะคะ โบสถ์ก็จะปิดทำการ เราก็จะมีโบสถ์ภายในนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศด้านนอกไปก่อนนะคะ